สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เอาวันนี้ก็พอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ ก็ วันนี้ก็วันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 เดือน ธันวาคม 2567 นะครับ นะอีกเมื่อกี้มือก็จะปีใหม่แล้วนะครับผมพี่น้อง อีกบ่ถึงเดือนนะครับ ปีใหม่นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นปี 68 นะครับ สำหรับวันนี้ก็นำแนวทางมาฝากมาต่อพี่น้องคือเก่าเนาะก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนาเนาะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับก็ จับคู่ให้หลุดนะครับ เขาเฉพาะตัว รูดนะครับ ตัวรูดกับรูดตรงๆตัวตรงนะครับผม แล้วก็ ในตารางนะครับ เข้านะครับผมอ่ะวันนี้ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางกันต่อนะครับ ก็ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางก็ขอฝากคำเตือนนะครับก็ฝากคำเตือนนะพร้อมนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก็จะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดวันที่6เนี่ยนะครับของมื้อนี้นะครับ ผมก็ เบิ่งสรุปมาครับมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ ผมก็เลข ที่ออกนะครับ 8 4 6 3 5 3 นะครับ 8 4 6 3 5 3 3 ตัวบนออก 3 5 3 2 ตัวล่างออก 6 3 นะครับสปป.ลาวก็ หรือทางอุบลนะครับผมก็ 8 4 นะครับ 8 4 นะครับผม ผลปรากฏว่าแอดจับคู่ให้หลุดนะครับผม จับคู่ให้หลุดนะครับตัวเจาะหลุดนะครับผมมีไผโชคให้มาได้ว่าพี่น้อง ส่วนเลขตารางนะครับเลขตารางนี่เข่างวดนี้เข่าแค่2ตัวนะครับเข้าแค่ที่63นะครับเข่าที่63งวด2งวดที่ผ่านมาเข่า4ตัวนะครับแตก4ตัวนะครับในตารางนะครับผม แต่งวดนี้ก็ เข่าแค่63นะครับในตารางนะครับผมส่วนตัวรูดนะครับรูด6นะครับ ให้รูด6นะครับเต็มๆไม่น้องไปรูด6ก็ได้ตังค์นะครับ เนี่ยจับคู่ให้บ่ถึงนะครับ6162นะครับ เลข3บ่ค่อยมักกันเลยบ่นั่นนะครับผมบ่นั่นบ่ถึงนะครับ ก็เสียดายนะครับเสียดายหลายนะครับผม6353 ส่วน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้ 1 2 3นะครับผมเข่าที่3นะครับพี่น้องเข่าที่3แอดเน้นที่2นะครับ3ไว้เน้นนะครับผมเข่าที่3นะครับ ส่วน3ตัว บอกเข่านะครับ ให้36นะครับมี36นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับที่โชคที่มานะครับที่โชคที่มานะครับทุกๆคนนะครับผมส่วนแอดก็ ผิดหวังอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาแก้ตัวใหม่นะครับแก้มือใหม่นะครับผมขอแก้มือนะครับวันนี้ครับผิดบา เลข ก็น่าจะพลาดนะครับ ไปเบิ่งกันต่อเลยครับไปเบิ่งกันต่อนะครับผม เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับกดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้อง เอาละครับสำหรับเลขในตารางงวดนี้นะครับ ผมมักที่แอดจับคู่ให้นะครับในตารางจับกันเองได้เลยนะครับผม มี8นะครับ8 9 0 1 3 4 6นะครับ8 9 0 1 3 4 6นะครับผม ตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมก็มี9 1 4 3 6นะครับ9 1 4 3 6นะครับผมนี่คือตัวคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับงวดนี้ให้รูดหนึ่งนะครับผมพี่น้อง แต่ว่า6ก็คิดว่ายังอยู่นะครับ6ก็คิดว่ายังอยู่ แต่ว่าแอด ขอเลือกเป็น1นะครับ1กับ0นะครับผม เด่น1นะครับเด่นที่1นะครับ ส่วน เด่นที่1บนนะครับบนนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับก็61นะครับ61 60 69 34 31 39 19นะครับ เน้นสุดๆก็คือ61 69 31 39 19นะครับ มักกันนะครับมักก็คือนี่นะครับ6 1นะครับกับ 39นะครับผม นี่ตัวหมักนะครับ ส่วนตัวกันนะครับพี่น้องก็63 86 30 10นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อย เน้นที่9นะครับเน้นที่9นะครับผม หลักร้อยเน้นที่9นะครับ รอง1กับ0นะครับผม รอง0กับ1นะครับหลักร้อยนะครับผม จับ3ตัวนะครับจับคู่3ตัวก็3 6 1เอ้ย9 6 1นะครับ9 6 1 1 9 3แล้วก็960นะครับ สำหรับ3ตัวนะครับส่วน4ตัว ฝากไว้หางหนึ่งนะครับก็3961นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่6มื้อนี้นะครับของมื้อนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับครับหน้าจอไว้เลยครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคให้มากันทุกๆท่านนะครับผม ก็ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับพี่น้องก่อนจะลงทุนนะครับ ตัวเลขมีเขามีหลุดนะครับผม บางเทียวาสนานำพากะ วาสนาหนุนนำบุญบารมีนะครับผมก็คิดว่าน่าจะโชคจะมาน้ำกันนะครับผมอ่ะก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม